ที่เราทำสะอาดสะอ้านมือเราล้างเสร็จแล้วเราถึงมาห่อนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ครัว Chanpen Amorn & Ron จะมาทำปอเปี๊ยะทอดมังสวิรัติหรือในร้านอาหารเขาจะเรียกว่า crispy spring roll
vegetarian
vegetarian นะพวกสายวีแกนเขาจะชอบมาก อยู่ที่แคนาดาขายดีมากนะคะ เพราะว่าบางส่วนที่เขาออเดอร์ appetizer เขาจะไม่ชอบเนื้อนะคะ ทีนี้เครื่องปรุงก็จะมีส่วนประกอบก็จะมีกะหล่ำปลีหั่นเป็นเส้น แครอทเราก็ทำเป็นเส้น
วุ้นเส้น
วุ้นเส้นแช่น้ำเย็น
เผือก
เผือกเรานึ่งแล้วนะคะ แล้วเรามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เสร็จแล้วก็จะมีอันนี้เป็นอะไรจันเพน
เห็ดหูหนูกับเห็ดหอม
เห็ดหูหนูกับเห็ดหอมเราต้มเสร็จแล้วเราไปปั่นนะคะ แล้วก็จะมีกระเทียมกับหอม เครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลเกลือซอสปรุงรสแล้วก็พริกไทย มีแค่นี้นะคะ ทีนี้ต่อไปเราก็จะ
มาเอาลงมาละ
ไปเริ่มผัดเลยนะคะ spring roll นะคะ ตอนแรกเราก็เอาหอมกับกระเทียมลงมาเจียวก่อนนะคะ
ผัดไส้ ทีนี้เราก็เอาเห็ดลงคนละครึ่ง
พอหอมกับกระเทียมเราสุกเราก็เอาเห็ดลงไปผัดให้หอมนะคะ เราผัดสองกระทะเพราะมันเยอะ วันนี้เรามีออเดอร์ใหญ่ค่ะ เขามีงานปาร์ตี้เราต้องทำไปให้เขานะคะ เลยดูมีเป็นจำนวนมาก เราจะทำประมาณสัก100 ตัวใช่ไหมคุณเพน
จ้ะ ทีนี้เราก็เอา
ทีนี้เราผัดให้หอมเอาเครื่องปรุงใส่ไหม
ผักใส่ก่อน
เอาผักใส่ โอเคค่ะ เราก็จะใส่ผักก่อนนะคะ เราผัดนี้ให้หอมไหมคะ เราจะใส่แครอทกับ
กะหล่ำปลี
กะหล่ำปลีนะคะ เดี๋ยวใส่ตัวนั้นก่อน เพราะว่าตัวนี้ตัวเล็ก ตัวนั้นตัวเล็ก ใส่อันนี้ก่อน กับแครอทเราทำเป็นเส้นๆนะคะ จะสวยมากแครอทจะทำให้สีสดสวยนะคะ
เดี๋ยวจังเอาใส่เกลือ
เดี๋ยวก็ใส่ให้มันยุบลงเดี๋ยวใส่ ปรุงไหมคะ Chanpen
ปรุงค่ะเดี๋ยวใส่น้ำใส่หมด
ตอนนี้เราปรุง Chanpen เขาก็เอาเครื่องปรุงรวมกันใส่ในถ้วยเดียวกันมาเทใส่เลยนะคะ
บอกเราบอกว่าเครื่องปรุงไม่มี
บอกแล้วค่ะว่าเครื่องปรุงมีอะไรบ้างมีไม่มากเกลือซอสปรุงรส
โอเค พอน้ำตาลลงหมดเลย
มีน้ำตาลซอสปรุงรส พริกไทยเกลือ
พริกไทยเอาลงเลย
น้ำมันหอยเราใส่ไหม Chanpen หรือปรุงแล้ว
ปรุงแล้ว
อ๋อน้ำมันหอยก็ปรุงแล้วนะคะพริกไทย เราต้องให้หอมหอมพริกไทยหน่อยนะคะ เราผัดสองกระทะแล้วเราก็จะมารวมกันเหมือนเดิมซอสนี้ใส่ไหม Chanpen
ใส่
อันนี้เราเตรียม ไว้เกลือนิดหน่อย
อันนั้นเกลือ อย่าไม่หมดนะ
เอานิดหน่อยก่อนนะเดี๋ยวเราชิมก่อน
อืม เออเอาผักมาใส่นี่เลยรีบไป
อันนี้ยุบแล้ว
สักพักก็ใส่เส้น
เดี๋ยวผัดไปได้พักหนึ่งใส่เส้นเลยนะคะแล้วผักกับเส้นจะสุกพร้อมกัน
โอ้ เอาเผือกมาใส่
ตอนนี้ใส่เผือกนะคะเผือกเรานึ่งแล้วเราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆอร่อยมากนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูเผือกนึ่งแล้วก็มาใส่ อร่อยมาก เพราะว่าเราไม่ใส่เนื้อสัตว์ชนิดใดเลยเป็น vegetarian หรือเป็นมังสวิรัติค่ะมังสวิรัติ อันนี้เราได้รับออเดอร์บ่อยๆนะคะ ถ้าเขามีงานอะไรที่บ้านครอบครัวเขาก็จะสั่งมานะคะ เส้นเลยเนาะ Chanpen
จ้าเส้นเลย
เดี๋ยวนะ ทีนี้ก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวก็จะยุบลงไปนะคะ ทุกอย่างจะยุบลงไป
เอามาใส่ทั้งนี้ทั้งนี้
โอเค ทีนี้เราก็จะผัดไปเรื่อยๆให้สุกนะคะ แค่คนเข้าด้วยกัน เพราะว่า กะหล่ำเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆสุกง่ายแครอทเหมือนกันเส้นก็เหมือนกันเผือกเราก็สุกแล้วเราคนเข้าให้กันนะคะ เพื่อนๆเอาไปทำสูตรนี้นะคะอร่อยมาก เดี๋ยวเพื่อนๆก็มารอดูช่วงที่มันสุกนะคะ เพื่อนๆ spring roll ที่ไส้ spring roll ที่เราผัดที่จะไปห่อนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปกติเราจะใส่เม็ด pea ด้วยใช่ไหมเจนเพน
ใช่
แต่ว่าลูกค้าเขา request มาเขาบอกว่า
ไม่เอา
ไม่เอาเขาไม่ชอบที่เป็นเม็ดๆนะคะ เราเลยไม่ได้ใส่
เขาชอบเผือก
เขาชอบใส่เปลือก ทีนี้เราก็จะตักที่เราผัดแล้วใส่ในกะละมังให้เย็นนะคะ เพื่อจะเตรียมห่อค่ะ
ห่อวันนี้เลยค่ะ
เราจะห่อวันนี้ให้ท่านดูเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่นี่ให้เย็นค่ะ เสร็จแล้วต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนในการห่อนะคะ
ตอนนี้เรามาแกะ แผ่น
เดี๋ยวคุณช่างภาพช่างวิดีโอ ตอนนี้กำลังจะแยกเขาเรียกว่า separate แยกแผ่นที่จะใช้ห่อสปริงโรลนะคะ พอแยกเสร็จเราจะห่อให้ดูค่ะ
เป็นการแกะที่ยากมาก
ค่ะถ้ามันติ
เพราะผมเคยทำแล้วแล้วมัน
ดกัน
บางทีก็ขาด แล้วก็ รีสอร์ทก็ มา complain
Complain ทำไมทำแผ่นขาดเสียหายหักเงินเดือน
เออ โอเคนะครับเดี๋ยวมาดูการห่อ
สิเอาแบบใดสิเว้าให้เว้าแบบใดเพื่อนๆตอนนี้เราก็ทำการห่อสปริงโรลนะคะ ห่อเสร็จแล้ว เราก็จะไปใส่ freezer เอาไว้ freeze พอเราต้องการจะใช้เราก็นำออกมาทอดได้เลยนะคะทั้งที่ยัง frozen อยู่นะคะ
ดูกล้องหน่อยครับ
ทีนี้การห่อแผ่นนะคะแผ่นที่เราใช้ส่วนมากแล้วเราจะใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้แผ่นจะอร่อยกรอบนะคะ เพื่อนๆ อันนี้มีลูกค้าสั่งมา ประมาณเท่าไหร่จันเพน120เหรอ
จ้ะ
120เราก็ผัดแล้วก็มาห่อไปใส่ frozen เอาไว้ เสร็จแล้วเขาก็จะมารับนะคะ
พรุ่งนี้
120ตัวใช่ไหม
120ตัวค่ะคุณรอน เราทำทีหนึ่งถ้าไม่สั่ง120ตัวไม่คุ้ม เราก็จะห่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆวิธีห่อนะคะ ตัวนี้ตัวที่เราใช้เป็นกาวไม่ใช่กาวนะคะแล้วก็ไม่ใช่ไข่ขาวเราเอาแป้งสาลีที่เขาใช้ทำแผ่นห่อนี่แหละค่ะผสมน้ำนิดหน่อยแล้วก็มา ทาเป็นกาวนะคะไม่ใช่กาวไม่ใช่กลูนะคะ ทุกอย่างเรา safety หมดสำหรับเรื่อง food safety เราทำสะอาดสะอ้านมือเราล้างเสร็จแล้วเราถึงมาห่อนะคะ อันนี้ ห่อง่ายๆค่ะ เพื่อนๆดูสิคะ ออกมาเป็นรูปสวยงามค่ะ
โอ้เหมือนซองจดหมายเลย
เออทำอย่างนั้นแหละ อ้าว คุณรอนก็เคยห่อไม่ใช่เหรอ
อันนี้จานเพนนะครับ สวยงามมาก แล้วก็ติดสแตมป์นะครับซองจดหมาย
เออทำเหมือนซองจดหมายเออ
อ่า
เปรียบเทียบได้ถูกต้องเลยรอน ทำเหมือนซองจดหมายเลยค่ะ
ดูครับการพับมุม
พับสองข้างเข้ามา หมุนไปนะคะ
แล้วก็ติด
ติด แผ่นห่อรุ่นนี้อร่อยมากค่ะ กรอบอร่อย ไส้เรายิ่งอร่อยนะคะ เป็นสองเท่า เพื่อนๆ ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ Subscribe ด้วยนะคะ
สั่นกระดิ่งด้วยค่ะ
กระดิ่ง
กริ๊งกริ๊งกริ๊ง
กริ๊งกริ๊งขอบคุณค่ะ เพื่อนๆ อันนี้คือรอน เขาจะมาโชว์ฝีมือในการห่อ spring roll นะคะ เขาเคยเป็น head chef มาก่อน ประจำร้านไทยเอ็กซ์เพรสอยู่มิสซิสซากานะคะ เขาบอกว่าห่อ spring roll เรื่องเล็กลองดูสิ มันเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่
ใหญ่มากครับ <laughs>
ไส้เยอะไปไหมคุณรอน
เยอะไป
เอาออกสักหน่อย
เอาออกอีก
ไส้มันจะแตก โอเคทีนี้ จัดให้มันสวยๆ โอ้ ความจำยังดีอยู่ โอเค พับข้างเลยค่ะ
เราก็ทำเหมือนซองจดหมายนะครับ
ซองจดหมายให้มันตรงๆนะซองจดหมาย
แล้วก็รีดไปนิดนึง
ส่งไม่ถึงนะ โอเค
แล้วก็รีดไปนิดนึง
ห่อได้จ้า โอ้
ตอนนี้ก็จะมา
อย่างนี้เพื่อนๆทำได้ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ
ได้
ประสบความสำเร็จค่ะ mission นี้ประสบความสำเร็จ โอเค thank you Ron thank you
สวยงามมาก
ที่ช่วยห่อไปสองตัวแต่ เพื่อนๆ ตอนนี้ก็เป็นขั้นการทอด ปอเปี๊ยะทอดหรือ
ปอเปี๊ยะทอดหรือ crispy spring roll
Crispy Spring Roll Vegetarian หรือมังสวิรัตินะคะ ไม่มีเนื้อ อันนี้เราทอด ทีนี้ส่วนที่เป็น Spring Roll เราไปใส่ frozen ไว้ เพราะว่าเราทำไว้ตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้จะเป็นวันเอาไปส่งนะคะ ประมาณกี่ตัวจันเพน
100 กว่าตัว
100 กว่า 150 ตัวค่ะ เราทำทั้งหมด เราก็จะมีทั้งรุ่นเล็กนะคะ รุ่นเล็กเราทอดเสร็จแล้ว ที่ยังไม่ทอดอีกก็ มีอีก2ถาดนะคะ อันนี้ก็ เหลืองได้ที่เราก็เอาขึ้นนะคะ ไฟใช้ไฟกลางไปหาร้อนนะคะ ถ้าร้อนมากมันจะ ไหม้ข้างนอกข้างใน
จะไม่สุก
จะไม่สุก ที่จริงไส้เราก็สุกแล้วล่ะแต่ว่า
มันจะ still frozen นะ
เราเอาไปใส่ frozen ไว้มันจะเย็นจัด ทีนี้ขั้นแรกเราใส่กลางก่อนใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้วเราก็เปิดไฟเพิ่มเป็น medium ไปถึง hot หรือ จากกลางไปหาร้อนนะคะ เราก็จะทอดอย่างนี้ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำอันนี้ไป ส่งเขาที่งาน เสร็จแล้ว เจ้าของงานเขาก็เชิญเรารับประทาน เราก็ต้องไปทานด้วยใช่ไหมจันเพน
<laughs> ใช่
ติดตามผลงานเราเป็นยังไง